สบายดี
สบายดี มื้อนี้ก็มาพ้อบ่าวน้อยสาวรุ่งคือเก่าเนาะมื้อนี้ มื้อนี้มีเมนูรสเด็ดๆ คือเก่าเนาะมื้อนี้ สาวรุ่งจัดการเองเนาะมื้อนี้เมนู
ตำหนวดหมึกพี่น้อง หนวดปลาหมึก ปลาหมึกแดง หนวดปลาหมึกแดงเนาะ โอ้ แซ่บหลาย แมงวันก็มีพี่น้อง
กินหลังบ้านพี่น้อง
ผักกะอามเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ถาดบักใหญ่ มากินนำกันเด้อ ผักก็มาเป็นสวนคือเก่าเนาะ
มะระ
แครอท บักเขือ
นี่อีกสาวรุ่งโซเลย
งูเงี้ยว บักกระถิน
เออ กระถิน
กระถินก็มี
บ้านเฮา
สลัดพี่น้อง สลัดก็มี โอ้ย หลายๆ ผักอาอามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บเลยผักนะ เพื่อสุขภาพ กินหลังบ้านพี่น้อง มีแมงวัน สิมีแมงวันแด่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
แดดกะส่องหน่อยๆ นึงพี่น้อง
กินอยู่หลังบ้าน กินแบบกันเองกันเองเลยเนาะ บ่าวน้อยก็หาก็เดินทางมาฮอดละ บ่าวน้อยบ่ว่างก็สาวรุ่งละ อยู่บ้านเนาะ เอา ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมเนาะ กดกระดิ่งกดติดตามให้บ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ เอา บ่เว้าหลายเนาะสาวรุ่ง ลุยเลย มากินนำกันพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนี่ย สาวรุ่งนี่ เบิ่งคือสิเผ็ดอยู่เด้นี่ โอ้ เปรี้ยวปากเลย
เนาะ
เต็มถาดเลยพี่น้องเลย เอาคำใหญ่ๆ จักบาทดูพี่น้องเลย
ธรรมชาติแมงวันก็มีพี่น้อง
คักๆ พี่น้องเลย โอ้ แมงวันก็ตกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คักๆ แซ่บๆ รสชาติจัดจ้านเลยพี่น้องอะ
ผักหยังเนี่ยพี่น้องหลายผักหลาย กินผักหยัง
กินหมูควายพุ่นละ ผักหนึ่ง หลายผักกินหมูควายเลยพี่น้องเลย ก็ให้กินยัง มันจะผักเป็นแซ่บของนั้นเลย
งาม
คักคัก ก็หลายเท่าไหร่พี่น้อง
กินมันธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติอีหลี แมงวัน <laughs> แดดก็เริ่มส่อง
แซ่บ
เริ่มเผ็ดละพี่น้อง
สะตอบ้านเฮา คักๆ เลยพี่น้อง รสชาติจัดจ้านหน่อยๆ นึง
โอ้ย เผ็ดละ
โอ้ ครับ
ขี้มูกกะย้อย กินบ่สุภาพก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เผ็ด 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 พี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ด
ตำเองเผ็ดเองเหรอ สาวรุ่ง
ตำเองเผ็ดเอง คนแต่บักเผ็ดใส่ ย่านแต่บ่คักพี่น้องเนี่ย เออ เนี่ย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ สุดยอด